ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในแมป Vietnam Piece นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกจุดซื้อของทั้งหมดในเกมนะครับผม ก็มาเริ่มกันที่เกาะแรกเกาะแรกนี่จะมีจุดซื้อของเยอะมาก อันนี้จะเป็นที่สุ่มผลนะครับ ราคาสองแสนตัวนี้จะเป็นหนึ่งดาบ ราคาหนึ่งหมื่นอันนี้เป็นสามดาบปลอมนะครับ ที่ผมใช้อยู่ ราคาเจ็ดหมื่นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของ limited นะครับ นี่ ส่วนตรงนี้จะเป็นสามดาบแท้นะครับผมราคาหกล้านนะ ตัวนี้จะเป็นตัว reset stat นะครับห้าหมื่นแล้วก็อันนี้เป็น combat ฟรีนะ ตั้งแต่เริ่มเกม อันนี้จะเป็นหมัดฟิตแมนนะครับ ราคาสามหมื่นเนาะก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็สามารถบอกได้นะครับ โอเค ต่อไปเราจะไปที่เกาะหิมะกันนะครับผมโอเค เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ก็ให้ขึ้นไปข้างบน ผ่านบอสไปนะครับ เข้ามาในบ้านตัวนี้จะมีหมัดมังกรให้ซื้อนะครับ ตัวนี้น่าจะมีแมปเดียวนะ ไม่ใช่แมปเดียวเลย น่าจะมีที่เดียวให้ซื้อนะต่อไปเราก็จะไปที่เกาะสกายเปียกันนะครับ เมื่อมาถึงก็ขึ้นตามทางไปได้เลยก็จุดแรกที่จะมีของให้ซื้อก็จะเป็นนี่แหละครับ อยู่ในบ้านตรงจุด set spawn เลยเนาะ เป็น Super Human วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับ ราคา สามแสน ทั้งคู่นะนี่นะครับ ก็ตอนแรกผมหาไม่เจอขอโทษด้วยนะ อันนี้จะเป็นโยรุ วี หนึ่ง เนาะ ราคา สิบ ล้านเลยนะ ต่อไปเราจะไปเกาะเวลห้าร้อยห้าสิบนะครับโอเคครับ เมื่อเรามาถึงก็เกาะนี้จะมีที่ซื้อของอยู่สองจุด น่าจะใช่ อันนี้จะเป็นชิโดเรนะครับ พันปักษา ส่วนตรงนี้จะเป็นฮาร์มอนเนาะ นี่ราคาล้านสองนะครับ ฮิโรรีเก้าล้าน แล้วก็อันนี้เป็นบูคอมแบทนะครับ drop จากบอสตัวนี้เลย โอเค แล้วก็ เกาะสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่สิ เกาะสุดท้ายของโลกแรก โลกสองก็จะมีที่ให้ซื้อเหมือนกันนะครับ โอเค เมื่อเรามาถึงเกาะนี้นะครับ Dark Island เนาะ ถ้าตรงนี้เป็นกุญแจซื้อเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้จะเป็นเข้าประตูนี้ แล้วก็สีทองจะเป็นขึ้นชั้นสองไป มันจะมีห้องบอสอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Sniper Combat ที่ผมใช้อยู่เนาะ อันนี้ฟาร์มดีนะครับ ก็ราคาสามล้านห้า ต่อไปจะเป็นโยรุ วี สาม นะครับ ซื้อตรงนี้เลย เราต้องสุ่มครั้งละ หนึ่งหมื่น นะครับ ใช้เวลห้าร้อยขึ้นเนาะ โอกาส drop คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็สุ่มไปเรื่อยๆ คลิกไปเรื่อยๆ นี่ โอเค ต่อไปเราจะไปที่โลกสองกันนะครับ จุดไปโลกสองก็อยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนี้ โอเค เมื่อเรามาโลกสองแล้วนะครับ ออกมาก็ มาข้างหลังบ้านเนาะ แล้วก็เดินตามทางมาเลย นี่ ขึ้นหินตรงนี้มานะครับเนี่ย จะมี air cannon ให้ซื้ออยู่เนาะ ราคา สิบห้า ล้านนะครับ ก็ หมดแล้วเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ผมลืมบอกตรงไหนก็สามารถบอกได้นะครับ แล้วก็ขออภัยไปด้วย ขอบคุณครับ